ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ตามรอยธรรมสมเด็จโต ในวันนี้ขอเสนอในหัวข้อที่ว่า อานิสงส์สังฆทานเวียน จะมีอานิสงส์หรือได้บุญเท่ากับการที่เราไปซื้อสังฆทานมาใหม่ แล้วไปถวายพระโดยตรงไหม ลูกศิษย์ หลวงปู่เจ้าคะ อย่างสังฆทานที่ตามวัดที่เขาเรียกว่าสังฆทานเวียน อานิสงส์เท่ากับสังฆทานที่เราซื้อไปถวายพระโดยตรงไหมเจ้าคะ หลวงปู่ เท่ากัน ไม่มีอะไรต่างกันเลย ต่างกันที่เจตนา คำว่าสังฆทานแล้วย่อมไม่เจาะจง เมื่อเราทำแล้วก็เป็นสังฆทาน โยมไปเปลี่ยนไหม โยมเอาทรัพย์ไปเปลี่ยน ลูกศิษย์ ดิฉันจะได้ไปบอกแม่เจ้าค่ะ เพราะแม่ยังมีความคิดว่าไม่ควร เพราะเป็นของเวียนน่ะเจ้าค่ะ หลวงปู่ ของเวียนแล้วเป็นยังไงเล่า ไม่ดีหรืออย่างไร เขาก็ให้ประโยชน์กับโยม มันทำให้โยมนั้นเกิดรูปธรรม เข้าถึงได้ จับต้องได้ แล้วไม่เอาไปเวียน แล้วไม่ทำขึ้นมาเองล่ะ เขาให้ความสะดวกโยมไม่ดีหรืออย่างไร เมื่อมันเป็นสิทธิ์ของโยมถวายไปแล้ว เป็นของสงฆ์ สงฆ์จะเอามาทำอะไร เป็นสิทธิ์ของสงฆ์ใช่ไหม ที่มันไม่เกิดอานิสงส์ก็เพราะว่า สังฆทานนั้นเมื่อทำไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์กับคณะสงฆ์ ไม่ได้น้อมไปใช้ให้เป็นประโยชน์ นั่นอานิสงส์มันไม่เกิด มันจึงเป็นพุทธพาณิชย์นั่นเอง แม้โยมจะเอามาก็ไปเสริมเขาอยู่ดี มันก็ยิ่งมีมากขึ้นแบบนี้ รกเป็นขยะ ก็เวียนซะเลยทีเดียวหมดไป ทำแล้วเอาใจที่บริสุทธิ์ไป นี่อานิสงส์เขาถึงจะได้มากอยู่ตรงนี้ เพราะถ้าโยมเอามาจัดให้ดี ประณีตแค่ไหน ยิ่งดีเลย มีราคาอีกทีนี้ เวียนไปหลายรอบทีนี้ ลูกศิษย์ เปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อย มันไม่สำคัญใช่ไหมเจ้าคะ หลวงปู่ มันสำคัญที่ใจ ใจโยมตั้งจิตดีหรือไม่ ถ้าใจไม่ดีให้สังฆทานโยมใหญ่เท่าภูเขา มันก็มีอานิสงส์นิดเดียว มันเป็นแค่รูปธรรม นามธรรมมันสำคัญ แต่เมื่อรูปและนามนี้มารวมกัน แล้วเป็นหนึ่ง มันจับต้องได้ มันย่อมเข้าถึงจิตที่มันตั้งมั่นในบุญนั้น ดังนั้นจะเวียนหรือไม่เวียนอานิสงส์ไม่ต่างกันแต่ต่างกันที่ว่านำไปใช้ประโยชน์หรือไม่เพราะสังฆทานไม่เจาะจงดังนั้นเมื่อสงฆ์นั้นนำไปใช้ประโยชน์นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ขาดแคลนมันยิ่งเป็นประโยชน์เข้าไปใหญ่เห็นไหม นั้นจะเวียนหรือไม่เวียนอันนี้ไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่เจตนาของสังฆทานนั้นแล้วโยมทำไปแล้วเมื่อจิตโยมตั้งมั่นบุญกุศลโยมก็ได้เต็มแล้วเหตุที่คณะสงฆ์นั้นจะไปทำอะไรนั้นมันเป็นเรื่องของกรรมของท่านเพราะท่านต้องรู้หน้าที่ของตัวของท่านเองนั้นสังฆทานเวียนนั้นหรือไม่เวียนนั้นไม่มีผล ลูกศิษย์ หลวงปู่เจ้าคะที่ว่าไปทำทานและสังฆทานเพื่อตัดเวรตัดกรรมเก่ากรรมใหม่นี่มันใช่ไหมเจ้าคะ หลวงปู่ กรรมเก่าไม่สามารถตัดกันได้สิ่งที่ล่วงไปแล้วอุปมาว่าเมื่อวานที่ผ่านมาถ้าโยมทำอะไรมาดีหรือไม่ดีก็ตามนั้นโยมไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แต่กำหนดรู้ได้ว่าโยมทำอะไรมาเป็นคุณหรือเป็นโทษเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเพียงได้แค่รู้ตัวรู้นี้แลถ้ารู้กำหนดรู้ไปแล้วสิ่งที่เรารู้นั้นเป็นกุศลนั้นเรียกว่าเป็นบุญแต่สิ่งที่ไปกำหนดรู้ที่เป็นการกระทำแล้วในที่ผ่านมามันเป็นอกุศลเล่านั้นเรียกว่าบาปเมื่อกำหนดรู้บาปนั้นก็ยังคงอยู่กุศลบุญก็ยังคงอยู่ดังนั้นบาปและกุศลนั้นจึงแยกกันนำมาหักล้างกันไม่ได้เพราะมันได้เกิดขึ้นมาแล้วสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาก็รอเวลาดับเวลาสลายและรอเวลาให้ผลดังนั้นโยมจะบอกว่าไปทำสังฆทานก็ดีเพื่อไปตัดกรรมให้มันหมดตัดกันไม่ได้ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่โยมสามารถทำได้ในขณะปัจจุบันหรือแม้แต่ในขณะนี้นั่นก็หมายถึงว่าให้กำหนดรู้ในอารมณ์ปัจจุบันแล้วกำหนดรู้สิ่งที่ผ่านมาที่โยมทำมานั้นมันเป็นกุศลหรืออกุศลกำหนดรู้แล้วควรอธิษฐานบุญกุศลที่เราทำในขณะนี้นั้นแผ่เมตตาจิตที่เราล่วงเกินได้กระทำไปในทางกายทางวาจาทางใจเพราะกรรมนั้นจะเกิดขึ้นได้สามทางสามวาระ ดังนั้นเราจะกำหนดอารมณ์ปัจจุบันเมื่อเรากำหนดรู้อารมณ์ปัจจุบันนี้แล หากกรรมนั้นเป็นกรรมหนักมันจะมาให้ผลแต่ในขณะปัจจุบันเรานั้นเสวยกรรมและการกระทำกรรมดีอยู่กรรมชั่วที่เราทำไว้ถึงแม้มันจะให้ผลมันก็ต้องรอเพราะว่ากรรมที่เราทำดีไว้นั้นมันก็จะพดุงไว้ก่อนมันจึงให้ผลไม่ได้แต่มันจะให้ผลตอนไหนตอนที่โยมประมาทนั่นเองขาดสติ บางคนเขาบอกว่าเมื่อถึงเวลากรรมมันให้ผล สติของโยมจะหายไปชั่วขณะหนึ่ง แต่ถ้าบุญโยมทำไว้ในขณะนั้น ก็เรียกว่าหนักจะเป็นเบา ถ้ากรรมนั้นมันเบา มันจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่มันไม่ได้หักล้างกัน แต่มันเป็นเพราะอำนาจแห่งบุญกุศลในปัจจุบันต่างหาก ที่มันผดุง มันรักษาไว้ ให้โยมนั้นแคล้วคลาดปลอดภัย ที่โยมได้ไปกระทำกรรมเวรไว้กับใครก็ตาม ดังนั้นกรรมในอดีตไม่สามารถลบล้างได้ เมื่อเขียนขึ้นมาแล้วย่อมเป็นรอย อุปมาเป็นเช่นนั้น แม้เทพพรหมก็ขีดลบไม่ได้ เพราะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บอกว่า มนุษย์มีกรรมเป็นของตัวเอง เมื่อกำหนดกรรมขึ้นมาแล้ว กรรมนั้นยังคงอยู่เหมือนรอยโค ดังนั้นผู้ใดอยากจะรู้กรรม แก้ไขกรรม ต้องแก้ในกรรมปัจจุบัน นั่นเรียกว่ากรรมฐานแห่งกรรม การว่ามีกรรมฐานผู้ใดล่วงรู้ในกรรมฐาน ผู้นั้นย่อมกำหนดกรรม ย่อมเห็นทางสวรรค์แห่งมรรคแห่งนิพพานได้ ผู้ใดไม่เคยเข้ากรรมฐาน ไม่รู้การกรรมฐานเป็นอย่างไร ผู้นั้นไม่มีทางที่จะละหรือรอดพ้นจากกรรมที่จะเกิดขึ้นได้ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ